ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
คุณแม่ซงหงิม ตั้งจิตวิสุทธิ์ ข้าพเจ้าผู้เป็นลูกหลาน จะขอนำร่างของท่าน ขึ้นสู่เมรุ เพื่อทำการฌาปนกิจ ในเย็นวันนี้ ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน จงรับทราบ และรับรู้ และให้อภัยแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย บุญกุศลอะไร ที่ดวงวิญญาณนี้ ได้สร้างไว้ มีผลส่งให้ ดวงวิญญาณของท่าน ไปสู่ที่ชั้นฟ้าด้วยเทอญ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยล่วงเกิน ประมาท พลาดพลั้ง รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน จงอโหสิกรรม นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเทอญ
การร่วมระบาดในกระถางเลยนะครับ ผมขอกำลังผู้ชายเดี๋ยวช่วยกันดอกไม้ด้านบนนั้นลงก่อนนะครับเอาดอกไม้ด้านบนนั้นลงมาเดี๋ยวเลื่อนลงผมลงมาตรงนี้ จะไปอยู่กับเรา คุณโยมผู้ชายเดี๋ยวเราช่วยกันนะครับและเดี๋ยวญาติพี่น้องนะครับลูกหลานท่านใดนะครับจะถือตะเกียงถือกระถางธูปถือรูปนะครับเดี๋ยวมารับกันตรงนี้นะครับ ตะเกียงนำหน้านะครับตะเกียงคือแสงสว่างนะครับ
เมื่อยังอยู่ ไปให้ดีมีธรรมเข้าคำชู ดีจะอยู่ยามพรากเมื่อจากเลยขอกราบนมัสการท่านพระครูสังฆรักษ์อเนกวรธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับสวัสดีท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายสมชายกฤษณสัง ข้าราชการครูกรุงเทพมหานครได้รับเกียรติจากทางคณะเจ้าภาพให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในการทอดผ้าบังสุกุลและวางดอกไม้จันทน์ประชุมเพลิงคุณแม่ซงหงิมตั้งจิตวิสุทธิ์ผู้วายชนในวันนี้ในลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลอุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชนซึ่งมีด้วยกันจำนวนทั้งหมด9ชุดโดยแขกผู้มีเกียรติที่ทางคณะเจ้าภาพได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านไว้ตามลำดับรายชื่อดังนี้ผ้าบังสุกุลชุดที่1ขออนุญาตเรียนเชิญคุณประภัสยงมหาภากรบริษัทจำกัดนักธนกิจได้เมตตาเป็นองค์ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าบางสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าบางสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ขอกราบนิมนต์ครับ ขอขอบพระคุณเป็นองค์ขึ้นพิจารณาผ้าบางสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ขอกราบนิมนต์ครับ ขอกราบนิมนต์ครับ แต่ว่าขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์ท่านเมตตาเป็นองค์ขึ้นพิจารณาผ้าไตรบางสุกุลมาอยู่บริเวณทางขึ้นท่านก็นำไปวางที่หน้าที่ ไปยืนโต๊ะด้านหน้านะครับ ขอเรียนเชิญ ลงน้ำตัวดอกไม้พื้นที่สุดท้ายให้อาม่าเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้นำอาม่าเข้าสู่เตาประตูเพลิงจิตไปนะครับแต่ญาติพี่น้องใครก็ได้ครับที่จะร่วมส่งอาม่าตรงนี้ที่ท่านสุดท้ายก็เชิญด้านบนได้เลยครับ
ครับถึงเราจะปรับน้ำหอมครับให้กับอาม่าของเรานะการปรับน้ำหอมนั้นนะครับจากของรสชาติท่าน นะครับเป็นค่าทำที่ของเรานะครับเราปรับผมครับ ครับ และห้ามส่งข้ามอีกนะครับ ไปนะครับ ถ้า การติดล้อม แม่ นะครับ ทางให้กับแม่นะครับไม่มีปัจจัยไหนที่ทำ นะครับก็ใส่ในบ้านหลังใหม่ของแม่นะครับ แม่ครับแม่เป็นมาครับ แม่ที่อยู่ที่นะครับ แม่ก็ลำบากนะครับ เป็นพระรหัสพระธาตุ แม่ไปแล้วแม่จะได้มีที่อยู่ที่อาศัยนะครับแม่ไปแล้วก็ใส่ในบ้านหลังใหม่ของแม่นะครับ จับมือลงมาหาเท้าครับอย่าไปตรงหน้านะครับ จากหน้าอกลงมานะครับจากหน้าอกลงมาหาเท้านะ แล้วก็ น้ำ ทานเสื้อผ้า ทานเสื้อผ้า ของ หลานท่านใดก็ที่จะมอบเสื้อผ้าเงินทองให้กับอาม่านะครับก็มาวาง ฝากธนาคารท่านได้เลยครับให้กับอาม่าหมดนะครับ จากหน้าอกลงมาหาเท้านะครับอย่าไปตรงหน้านะครับหน้าอกลงมานะครับ การเสียใจไม่ได้ธรรมชาตินะครับอย่าใจเพราะท่านท่านไปไม่ทุกข์ไม่สบายนะครับ ใจอยู่ที่มือนะครับ เราเตรียมมาข้ามไปนะ จากหน้าอกลงมาหาเท้านะครับ ที่ทางก็ต้องอธิษฐานก่อนนะครับ ได้มายากครับสมัยนี้นะใครไม่ได้ทุกข์ยากลำบากแล้วนะครับ ได้จากที่แรงงานนะครับก่อนท่านจะทำบุญสิ่งใดท่านบวชท่านอธิษฐานก่อนนะครับ เราเป็นการของมากเลยนะ ท่านจะทำบุญที่ปัจจัยที่พระรหัสพระธาตุบริวารที่อยู่ที่อาศัยนะครับ ถ้ามีใครยังไม่ได้ฝากผมหน้าอกก็ขอให้เข้ามานะ แล้วใครจะมอบเสื้อผ้ารอให้ลูก
ใครเป็นลูกใครลูกมาเลย ผมลูกมาลูกผมพ่ายแม่แล้วนะ
ไม่สวย
ผมไม่สวยนะครับแม่มานะครับ
ไม่ปิดหน้าพระ
อีกคนหนึ่งวางให้ดีนะข้างหลังวางเลย อันนี้เป็นเงินเป็นทองนะ
อย่าให้น้ำตาอยู่ที่ท่านนะ มีทองเนี่ยอาจารย์จะไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
มันเป็นไม่ใช่นะเป็นเงินเป็นทองวางนะวางให้แม่นะ
มอบเงินมอบทองนะครับให้กับคุณแม่ของเรานะครับ คุณแม่ขอให้คุณแม่ได้
วางคู่ๆกันเลย
วางไว้สวยงามของพระนะครับนะเดี๋ยววางบนหน้าวางพระ
ถ้าจริงๆว่า
ดำดำดำ สบายสบายสบายนะลูก ขอให้แม่ร่ำรวยรวย นะครับ อธิษฐานบอกดวงวิญญาณของคุณแม่เป็นส่วนหนึ่งของเราไปนะครับนะ
ไม่รู้นะ
ดอกไม้ที่อยู่ผมก็สบายแม่ไม่ต้องหมดที่ห่วงวางไม่เปิดวางตรงนี้ครับมีรอมาใกล้กันนะครับไม่ต้องเปิดนะครับเปิดไปแล้วเจาะไปแล้วนะครับอย่าลดหน้าครับอย่าไปลดหน้าท่านนะครับให้เกียรติ นะครับ จะเทวดามาแล้วอย่าไปลดหน้าท่านนะครับ ท่านทำหรือเปล่า ท่านทำหรือเปล่าคุณแม่นะ ไม่จะมาที่นะครับ ภาพนะ ทำ ให้กับ เรานะครับ
ที่เป็นอะไรพี่นะ
ขอบคุณนะแม่จ๋า
ดีนะแม่นะ